เรื่องเล่าที่หายไป ตำนานความรักนางสร้อยดอกหมากแห่งวัดพนัญเชิง พระเจ้ากรุงจีนเกิดความพอใจจึงรับสั่งให้จัดขบวนแห่ไปต้อนรับเข้าพระราชวัง แล้วให้อภิเษกสมรสกับพระนางสร้อยดอกหมากขึ้นเป็นพระมเหสี หลังจากการอภิเษกนางสร้อยดอกหมากแล้ว พระเจ้าสายน้ำผึ้งจึงลากลับเมืองไทยและให้นางสร้อยดอกหมากตามกลับมาภายหลัง โดยสัญญาว่าจะมารอรับนางด้วยพระองค์เอง เมื่อเรือของนางมาถึงที่บางกระจะบริเวณหน้าวัดพนัญเชิงในปัจจุบัน พระเจ้าสายน้ำผึ้งไม่ได้เสด็จมารับดังที่สัญญาไว้ แต่ส่งขบวนเกียรติยศมารับแทน จึงเป็นเหตุให้นางสร้อยดอกหมากน้อยใจเป็นอย่างมาก และคิดว่าตัวเองคงไม่มีเกียรติพอที่พระเจ้าสายน้ำผึ้งจะต้องมาเสด็จรับด้วยตนเอง ทั้งยังฝากข้อความไปกับทหารคนสนิทว่า ถ้าพระเจ้าสายน้ำผึ้งไม่มารับด้วยตนเอง เป็นตายอย่างไรก็ไม่ยอมไป ทหารคนสนิทจึงนำความไปกราบทูลแก่พระเจ้าสายน้ำผึ้งแต่ด้วยความพิเรนของพระเจ้าสายน้ำผึ้งจึงฝากบอกกับทหารคนสนิทไปว่า ถ้าไม่มาจะอยู่ที่นั่นก็ตามใจ ด้วยคำพูดนี้เองพระนางสร้อยดอกหมากจึงน้อยใจและเสียใจเป็นอย่างมาก จนสุดท้ายนางก็กั้นเมื่อพระเจ้าสายน้ำผึ้งทราบเรื่องจึงให้อัญเชิญพระศพของพระนางขึ้นมาจากเรือ พร้อมทั้งให้สร้างพระอารามเพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึง โดยตั้งชื่อว่าวัดพระนางเชิง อันหมายถึงพระนางผู้มีแง่งอน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา